สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องลุยสานครับ มื้อนี้มาขุดมันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมัน โอ้ เบิ่งมันพี่น้องไปเอาผ้ามาติดไปมาติดมา นี่ครับ เมื่อยบ่ขุดมันอีพอ <laughs> เป็นจังไดครับ ขุดมันบ่แม่นแนวง่ายเด้อ บ่ว่าของไปกล้วยเลยครับมัน นี่ครับโอ้ยตันแล้วก็ไปเบิ่งพี่น้องมัน นี่ ใส่เกือบเต็มรถแล้วครับนี่ มันนี่ ปีนี้มันราคาขึ้นขึ้นลงลงครับ เพราะ มันกำลังเข้าสู่ร้านมันนี่ราคาลง ช่วงมันเข้าสู่ร้านมันหน่อยนี่ราคาขึ้น นี่กลไกของพ่อค้าเขาเจ้าแต่ว่าเกษตรกรก็คือเก่าพี่น้อง บ่มีโอกาสที่ได้ อัน ต่อรองเรื่องราคาได้ราคาอยู่กับ พ่อค้าคนกลางเบิด นะครับ ไปไปเบิ่งพี่น้อง วิธี นะครับการขุดมัน โอ้เบิ่งพ่อใหญ่เรา ครับ
เออ
โอ้เป็นไหนสวัสดีครับพ่อใหญ่เป็นยังไงขุดมัน เป็นยังไงปีนี้
โอ้ย แล้วก็
ราคาเป็นยังไงปีนี้ราคา
ราคามันสามบาทสี่บาทหมดแล้ว
ต่อกิโลแม่นบ่
ต่อกิโล
ถือว่าดีบ่ครับ
ดีดีดีใส่ได้ใส่ได้ดีกว่ารัฐบาลอื่นอยู่
ปีนี้ดีเนาะ นี่ถือว่าหัวใหญ่บ่ใหญ่นี่
รัฐบาลปกบอมันบ่เป็นพืช
<laughs> มีอันหัวนี่ถือว่าสมบูรณ์บ่หรือว่าบ่สมบูรณ์แนว
สมบูรณ์อยู่แต่มันขาดปุ๋ย
ขาดปุ๋ยเนาะ
เออ
โอ้คันปุ๋ยใส่ๆนี่บ่ซ้ำกกขาพุ่นนั่นเนาะ
โอ้ยปุ๋ยร่องพื้น
อืม
ปุ๋ยอันที่ว่าผ้าผมบอกเขาแน่ผู้เขาเฮ็ดหันเอียเอามาไก่แถวนี่
ปุ๋ยชีวภาพนี่ติ
เออเศร้าเศร้า
บ่ได้กินเนาะ
สอบสองบาทก็บ่ซื้อบอกเขาแน่เด้อ
<laughs>
ให้เจ้าไปทางคุณ
โอ้อย่าอย่าเอามาใส่เด็ดขาด
อย่ามาใส่แล้วก็บ่ให้ผ่านเฮือนอีก
โอ้ยปุ๋ยชีวภาพนี่เนาะ
เออแล้วก็บ่ให้ใส่รถอีก
นั่นพ่อใหญ่เราว่าอย่าเอามาไก่ปุ๋ยชีวภาพ
อย่ามาใส่ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ปุ๋ยขี้ไก่
ขี้งัวขี้ไก่ขี้หมู
ขี้หมู แล้วก็เคมี
เคมีผสมเข้าไปเนาะ
เออ ผสมเข้าไป
นี่พี่น้องเบิ่งเอาหัวมันพ่อใหญ่แล้วว่าคันลักษณะนี่มันออกหัวดีแต่มันบ่ใหญ่มันบ่อ้วน
มันขาดมันขาดปุ๋ย
มันขาดปุ๋ยแล้วว่าคันแม่นเจอขี้ไก่ ขี้หมูเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออปีนี้ทั้งร้านเพิ่นมันแห้งหัน เจ็ดบาทแปดสิบ
เจ็ดบาทแปด
มันมันลง
โอ้เจ็ดบาท
มันมันแห้ง
มันแห้งติ มันแห้งนี่เป็นราคาหรือบ่เป็นราคา
เป็นเลยเนาะ
เป็นราคาเนาะ
แต่ว่าทั้งโรงงานเขาเจ้าเขาจิไปขายเท่าไรแล้วก็โบนเพิ่นแล้ว
โอ
มันจะขายเอาทุนมันอยู่บ่
้ ขาย
มันต้องเอากำไรโอ้ยหนักแห้งเลยมันเป็นหัวแปลกแปลกมันใหญ่แปลกมันหลาย
หนักโอ้พ่อใหญ่หนักแห้ง น้ำหนักหลายบ่พ่อใหญ่
น้ำหนักน้ำหนักหลายแปลงดี
โอ้แป้งดีเนาะ
เออ
โอ้ยเบิ่งที่พี่น้องโอ้ย มองมันแนวง่ายเลยครับโอ้ย โอ้ยเฮ็ดมันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง บรรยากาศนี่คือ ไร่มันเลยครับ โอ้ย น่าแล้วว่าปุ๋ยสิ ปุ๋ยอันแบบเอามาใส่นี่บ่ได้เรื่องแล้วว่า สู้ขี้ไก่กับขี้งัวบ่ได้แล้วว่า ขายแพงซื่อๆ พวกปุ๋ยมาขายเล่ขายอย่าไปเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าท่าแล้วว่า ขาดทุนแนวนี้ ขาดทุนเนาะใหญ่เนาะ
ขาดทุน
โอ้ยขนาดพี่น้องเบิ่งที่หัวมัน หัวมันครับพี่น้อง หัวใหญ่หัวหลายอยู่
ปุ๋ยแพงก็ต้องซื้อเคมี
แต่ว่ามัน มันอัน ประเด็นคือมันบ่อ้วน แต่ว่าถามว่าน้ำหนักน้ำหนักโอเคเลยพี่น้องเบิ่ง
แต่ว่าไข่ปีมันบ่เน่า
มันบ่เน่าแล้วว่าพ่อใหญ่
บ่เน่า มันถือว่าผลฝากอะสมบูรณ์
โอ้ นั่นน่ะพี่น้อง หัวมันกึกๆเลยครับ
เออ
โอ้ โอ้ยกว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ว่าแล้ว
เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินเนาะใหญ่เนาะ
ร้านเขาสิตี
ร้านตีคือกันติ โอ้พี่น้อง นี่เบิ่งหัวนี่ ลักษณะหัวแนวนี่คือปุ๋ยบ่พอ นี่มันออกหัวหลายอยู่ครับแต่ว่าปุ๋ย ลักษณะปุ๋ยคืออาจจะเป็นขี้ไก่ขี้งัวไอ้ขี้หมูเนาะ นี่คันมีใส่เพียงพอนี่หัว หัวซ้ำกกขาเด้พี่น้อง เงาเดียวนี่เอาดึงบ่ขึ้นพุ่นแล้วครับ นี่ครับสวนมัน ไร่มัน โอ้ แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ขุดมัน โซนนี้แล้วล่ะครับเหลืออีกโซนใน โซนนั่นมีโซนในมีแต่หญ้า มีมีแต่หญ้าเขาเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์พอ หญ้าประชาธิปไตยจักอยู่ทางใดมีเห็นแต่หญ้าคอมมิวนิสต์ นี่ครับพี่น้อง โอ้เบิ่งเบิ่งครับ เสียงจักจั่นฮ้อง นะครับ น้องบอลแล้วอยู่เด้พี่น้องเขาจะได้โซนหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมสิซอยเพิ่นอยู่ ซอยเพิ่นกดขุดก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะพี่น้องนะ หัวหนึ่งนี่ เงาหนึ่งสิหลายบ่เดี๋ยวผมสิดึงให้เบิ่ง นะครับ อ่ะตั้งผมเลยพี่น้อง นี่ครับ ขอเป็นพระเอกในเด้อครับมึง ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ นะ นี่นี่พี่น้อง นี่ นี่ตีน เป็นไง หัวนี่หน่อย นี่ครับพี่น้อง กากสากอยู่ครับกากสากอยู่ บ่ค่อยมีหัวปานใด เดี๋ยวให้เบิ่งอีกพี่น้องให้เบิ่งอีก นี่ครับ โอ้โซนนี้หัวบ่ค่อยจับครับ จับ เนาะ วิธีดึงมันดึงแนวนี่พี่น้อง เนี่ยโอ้ยหัวจอยๆตัวนี้หัวจอย หัวพ่อใหญ่
นี่ตัวนี้ก็ขนาด
โอ้ยแบบพ่อใหญ่ผมบอกคักเลยตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ได้ครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปใส่รถพี่น้อง นี่หัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง หัวใหญ่ แต่ว่าหัวใหญ่หัวเดียว หัวทางนี้บ่ค่อยเก่งปานใด เป็นขี้ตมบ่ นี่พี่น้องหัวมัน หัวมัน หัวมันไม่ใช่หัวเขียด มาแล้วครับ โอ้เต็มกระตาพี่น้อง เต็มกระตาเลยตัวนี้ครับ โอเคเนาะพี่น้อง เจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ